หวานเกินไปนิดนึง พอมาเจอกับน้ำจิ้มก็หวาน อันนี้มันเปรี้ยวตัดนะ อันนี้คอมเมนต์นะ นี่หวาน อันนี้มันหวานอยู่แล้ว ทีนี้ เนื้อหมูนุ่มดี โอเค ปกติได้ ไม่มีกลิ่น ปกติผ่าน ทุกอย่างผ่านหมด ทีนี้ว่าคอมเมนต์เพิ่มเติมก็คือตรงนี้มีอย่างวัตถุดิบตัวเนี้ย มะกรูด ใบมะกรูด ความร้อนที่โดนเข้าไป ถ้าเกิดว่าใช้ระยะเวลานานกว่านี้สักหน่อย <coughs> มันจะได้กลิ่นของผิวมะกรูดเนี่ยละลายเข้าไปในกับเนื้ออาหาร มันจะกลมกล่อมมากกว่า ตอนนี้คือไม่มีกลิ่นตะไคร้อะ มันก็ตะไคร้เหมือนกันนะ ตะไคร้ก็ยังดูสดอยู่นะ เหมือนกับเราทุบแล้วก็วางไปเฉยๆ ด้วย เราอยากให้กลิ่นมันขึ้นมาชัดเจนก็คือทั้งกลิ่นตะไคร้แล้วก็กลิ่นของใบมะกรูดนะฮะ ผสมลงกันคือการสลับซับซ้อนของกลิ่น มันจะมี texture การกินของกลิ่นนะฮะ อยู่ในปากเราได้เคี้ยวด้วยความนุ่ม แล้วก็ได้กลิ่นผิวมะกรูดแทรกเข้าไปในเนื้อ แล้วก็ตะไคร้เข้าไป คือต้องมี layer ของมันว่ามะกรูดควรใส่เวลาไหน ตะไคร้ควรใส่เวลาไหน มันจะมีความซับซ้อนของกลิ่นที่จะมี texture ที่ตามออกมาเวลาเคี้ยวหายใจออกมาได้กลิ่นประมาณนี้ มันอยู่ในปากนะแล้วก็ถ้าเกิดเราเพิ่มหอมหัวแดงเข้าไปทุบอ่อนๆ โดยที่ใช้อุณหภูมิเหมือนกันนะ ถ้าควบคุมไม่ได้อุณหภูมิเท่านี้ใส่หอมเข้าไปเวลานี้เสร็จปุ๊บถ้าพอเรายกขึ้นเสร็จปุ๊บ ถ้าทุกอย่างสามส่วน ตะไคร้หอม ไม่ผิวมะกรูดไม่สุกสักอย่างมันก็ไม่มีอะไรที่ชัดเจน ฮะทีนี้ ที่ว่า เราลองมาวิจัยใหม่ น้ำซุป น้ำซุปของอันเนี้ยโอเคได้ออกจะมีความหวานตามนิดๆแต่ว่าเราลดหวานลงหน่อยทีนี้ว่าเนื้อนุ่มผ่านเลย เนื้อเอ็นอะไรนี่ผ่านหมดทุกอย่างเลยหยิบๆได้ไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ไม่ยืดเกินไปทีนี้ว่า ข้ามไปผ่านมาถึงนี่วันที่2เนาะถ้าเกิดที่3ที่4เสร็จปุ๊บเราขายหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะยุ่ยกว่านี้แต่พี่ว่าวันนี้กำลังดี ถือว่าได้แต่ว่า balance ของกลิ่นมันไม่ได้ เราอยากจะแทรกกลิ่นตรงนี้เข้าไปโดยที่ใช้วัตถุดิบที่ตะไคร้ลงไปก่อน กับน้ำหรือว่าทำไงก็ได้ที่ว่าอุณหภูมิให้น้ำซุป ละลายอุณหภูมิเหมือนเราต้มยำอ่ะ เราใช้อุณหภูมิที่มันน้ำอุณหภูมิที่มันสูงละลายตะไคร้กับข่าให้มันเข้าไปในน้ำก่อน นะแล้วก็ ก่อนจะจบที่ว่าจะเสิร์ฟ คอยใส่ หอมอันดับหนึ่งแล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดอันดับท้ายพี่ว่าน่าจะมี layer ของความหอมคือจากสังเกตจากใบมะกรูดก็คือมันจะมีความคล้ำคือไม่ได้ดำแต่ว่า ไม่ได้เขียวแบบนี้อันนี้ไม่ได้เหมือนว่ามันเหมือนโดนลวกเฉยๆอีกฝั่งนึงก็คือยังมีความเขียวขึ้นเหมือนยังไม่สุกนะตะไคร้ก็เหมือนกันนะมันก็จะไม่เหมือนกับ ผิวๆมันยังไม่ได้โดนความร้อนยังไม่เข้าไปถึงเนื้อมันก็เลยไม่ละลาย เขาเรียกอะไรอะความร้อนไม่ไปทำปฏิกิริยาให้ทำให้ ตะไคร้ส่งกลิ่นออกมา มันก็เลยไม่มีมิติของกลิ่นนะ อันนี้คอมเมนต์เดี๋ยวเราค่อยมาแก้กัน เมนูนี้ก็คือเอ็นหมู เนาะที่มาร์คทำวันนี้แล้วก็เดี๋ยวมีคั่วตับที่เป็น feel เดียวกัน อารมณ์เดียวกัน อันนี้ขอคอมเมนต์หน่อยนิดนึง นะ ถ้าทำให้มันมี layer ได้มันน่าจะมีเรื่องราวเรื่องเล่าเราสามารถเล่าให้ลูกค้าฟังได้ว่าโอเค ถ้าคุณเคี้ยวในปากเสร็จปุ๊บ คุณจะได้ฟิวชั่นแบบนี้ อารมณ์แบบนี้นะเอ็นจะรู้สึกแบบนี้พอหายใจมากับเนื้อที่มันเป็นเนื้อไม่ได้ เหนียวติดฟันอะไรเงี้ยเคี้ยวง่ายอะไรประมาณนี้มันจะมี layer มันจะมีเรื่องเล่า พอมีเรื่องเล่าเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเขาเรียกอะไร มีคนติดตามแล้วก็อยากลอง พอลองเสร็จปุ๊บถ้าเราเล่าแล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริงเกมมันก็ไปไม่ได้ เนี่ยทีนี้เราคิดว่าเราอยากจะทำที่ feel ประมาณว่าให้ลูกค้า เราเล่าเรื่องให้ลูกค้าฟังอ่ะ ลูกค้าแม่งเออใช่ว่ะอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เราจะมาจบการขายเบียร์กับขายเบียร์คราฟต์ตามแต่หลังว่าเมนูนะพี่นะน้ำจิ้มอันนี้ตัดอันนี้พี่จะขาย เมนู เบียร์เหล้าเสิร์ฟอะไรนึกออกไหมเหมือนฝรั่งอ่ะเขาเสิร์ฟไวน์ขาวไวน์แดงเงี้ยกินกับอะไรประมาณเนี้ยโอเคเนาะ อันนี้คือให้แนวคิด